一点也不浪漫 ไม่โรแมนติคเลย 一点也不浪漫 ไม่โรแมนติคเลย เสี่ยวหวิน在对他的女友抱怨 เสี่ยวหวินบ่นเรื่องแฟนกับเพื่อนของเธอ เสี่ยวหวิน在对他的女友抱怨 เสี่ยวหวินบ่นเรื่องแฟนกับเพื่อนของเธอ 我的男朋友一点也不浪漫。那天我辛辛苦苦地准备了烛光晚餐。แฟนของฉันไม่โรแมนติกเอาซะเลย วันนั้นฉันจัดเตรียมอาหารดินเนอร์ใต้แสงเทียน 我的男朋友一点也不浪漫。那天我辛辛苦苦地准备了烛光晚餐。แฟนของฉันไม่โรแมนติกเอาซะเลย วันนั้นฉันจัดเตรียมอาหารดินเนอร์ใต้แสงเทียน 他说什么了？ เขาพูดว่าอะไรเหรอ 他说什么了？ เขาพูดว่าอะไรเหรอ 亲爱的，停电了，我们出去吃吧。ที่รักครับ ไฟดับแล้ว พวกเราไปกินข้าวนอกบ้านกันเถอะ 亲爱的，停电了，我们出去吃吧。ที่รักครับ ไฟดับแล้ว พวกเราไปกินข้าวนอกบ้านกันเถอะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ